คนที่เจ็บป่วยเรื้อรังอาจเพราะคุณมีอารมณ์เหล่านี้สะสมไว้เยอะค่ะ สวัสดีค่ะ ก้อย DeEgoYoga ฟังร่างกาย ก้อยเป็นครูโยคะ แล้วก็กำลังศึกษา TraumaInformedYoga หรือโยคะที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาบาดแผลทางใจค่ะ คนที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังอ่ะ จริงๆแล้วมันคือสัญญาณของร่างกายค่ะ ว่าคุณมีอารมณ์เหล่านี้สะสมอยู่ในร่างกายเยอะ ลองมาดูกันค่ะ อารมณ์แรกคือความโกรธค่ะ คือในภาษาของร่างกายอ่ะ ใน body language บางเล่มอ่ะ เขาบอกเลยนะว่า pain คือ anger ค่ะ คือทุกครั้งที่เราเจ็บปวดหรือเจ็บป่วย มันบอกว่าคุณมีความโกรธอยู่มากค่ะ คุณมีความต่อต้าน คุณไม่พอใจ คุณอยากหนี ยิ่งคุณอยากหนีเท่าไหร่เนี่ย มันยิ่งเกิดความเจ็บปวดในร่างกายค่ะ อารมณ์ที่2คือความเศร้าค่ะ ความเศร้าเป็นอารมณ์ที่อยู่ถัดมาจากความโกรธค่ะ คือในขั้นแรกเราอาจจะโกรธ แต่ลึกๆอ่ะ หลังจากโกรธแล้วเราจะรู้สึกเศร้า เพราะเราต้องการสร้างขอบเขต ต้องการความเคารพเนาะ แต่ลึกๆเราต้องการความรักค่ะ เราอยากรู้สึกเป็นที่รัก อยากรู้สึกถูกรัก แค่เป็นตัวเอง ดังนั้นถ้าเกิดใครที่มีความเจ็บป่วยเรื้อรัง แล้วก็เจ็บป่วยสะสมมี ChronicPain ต่างๆ ให้กลับมาดู2อารมณ์นี้ค่ะ ว่าคุณกดข่มอารมณ์เหล่านี้ไว้เยอะหรือเปล่า ความโกรธแล้วก็ความเศร้า